สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2565 นะคะ วันนี้ก็สวัสดีหวยลาวนะคะ หวยลาวก็กรุบกริบกรุบกริบไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนะคะ ก็ซื้อ 71 ไป 20 บาท ก็ยังจะถูกอีกนะ ก็ยังจะถูกอีก ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ เพราะว่ามัวจะทำคลิปลง YouTube นะคะ เนื่องจากว่าความฝันของอาจารย์นิวตันน่ะมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็โหต้องรีบทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจะเตรียมตัวสอบจอหงวนแล้วนะคะ วันนี้หวยลาวก็ออกเลยนะคะ ออก74 71 83 แปลกมากเลยนะคะ เพราะว่าเลขบ้านดร.แต๋วนะคะ บ้านเลขที่ 50/83 นะคะหวยออก 83 นะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องของความฝัน ไม่ใช่เป็นความฝัน เป็นเรื่องจริงคือจะครบรอบวันเสียชีวิตของคุณแม่นะคะ คุณแม่ประทวนเนี่ยเสียชีวิตวันที่ 10 ตุลาคม 2552 แล้วก็เผาวันที่ 14 ตุลาคม 2552 อายุ 71 ปีหวยลาวออกตรงเดะเลยทุกอันเลยนะคะดูสินะหวยลาวนะเอาเลขคุณแม่ประทวนไปออกเลยนะ แล้วก็เลขบ้านดร.แต๋วคือ 83สรุปแล้วนะคะหวยลาวนะต่างๆนะก็จะออกเกี่ยวกับตัวดร.แต๋วทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเกิดวันที่ 22 ธันวาคม 2509 นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่ 50/83 เห็นไหมหวยก็จะออกตลอดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้หวยลาวก็ออกเกี่ยวกับคุณแม่ของดร.แต๋วทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ74 71 83ดูนะคะ กรุบกริบกรุบกริบไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะมัวแต่จะทำคลิปนะอ่ะวันนี้ก็จะเล่าความฝันของอาจารย์นิวตันให้ฟังให้หมดเลยนะ เพราะว่าความฝันของอาจารย์นิวตันเนี่ย เป็นความฝันที่แปลกๆปริศนานะ เดี๋ยวนี้นะเขาพัฒนานะโอ้โหหวยเนี่ยความฝันเนี่ยเขาพัฒนานะคะ เพราะว่าดร.แต่ไปฟังความฝันของแต่ละคนนะประมาณสัก20 คน 20 คนก็จะคนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องก็เขาจะต้องเอาจิ๊กซอว์อันนั้นนะมาต่อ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 กัน แล้วก็ตอนนี้ดร.แต๋วมองภาพออกแล้วนะว่า ความฝันของงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ความฝันของงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดสระบุรีทั้งหมดเลยนะคะถ้าเราไปศึกษาเรื่องของความฝันของไม่ใช่ความฝันคำขวัญของจังหวัดสระบุรีนะคะ ว่ามีอะไรดีๆ ดังๆนะแบบนั้นน่าใช่หมดเลยนะคะ ก็คือเวลา จะบอกว่าความลับของหวยก็คือเวลาปกสลากออก เขาวาดภาพอะไรที่ปกสลากนะก็อันนั้นแหละหวยออกอันนั้นแหละค่ะทุกฝัน แต่เราต้องเป็นคนที่ไปฟังความฝันของคนอื่นด้วยนะ พอฟังความฝันของคนอื่นเราต้องมีความรู้ด้วยนะพอเรามีความรู้ตั้งแต่ดั้งเดิมอะดั้งเดิมเราก็จะทำให้เราอะเวลาฟังความฝันของใครนะ เราก็จะมองภาพออกแล้วทีนี้ความฝันนะเขาพูด เขาไม่ได้บอกเราตรงๆนะเขาเป็นแบบปรัชญาเปรียบเทียบเขาบอกว่าเขาจะสร้างเรื่องอันนี้ออกมานะ ให้เธอมาแปลความฝันไงว่า ถ้าฉันสร้างเรื่องแบบนี้มาแล้วเธอจะแปลได้ไหมแล้วทีนี้หวยออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้เนาะแต่ หวยออกหรือไม่ออกไม่รู้แต่ที่จริงอ่ะดร.แต๋วได้ความรู้ติดตัวมากๆเลยขอบอกนะ กับการที่ได้ฟังความฝันแล้วก็ได้ฝึกแปลความฝันนะ ได้ความรู้ติดตัวจริง ๆ เลยนะ ขอบอกใคร ใครไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้นะ แต่ดร.แต๋วอะความเชื่อของดร.แต๋วนะ ได้ความรู้ติดตัวที่สุดเลย ก็คือจะเป็นคนที่ไม่ชอบเลขของคนอื่น คือคนอื่นให้เลขมานะก็ดูนะ แต่ไม่ชอบไม่ชอบก็คือจะไม่รัก พอไม่รักปุ๊บมันก็จะไม่ชอบไง เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักไง ไม่มีน้ำหนักไม่มีที่มาไม่อะไรเงี้ย จะไม่ชอบ แต่ถ้าของเราเองเนี่ย เราจะไปความฝันแล้วก็เราไปสืบค้นศึกษาต่ออย่างเงี้ย ความรู้ไอ้ตรงนั้นนะมันเข้ามาในตัวไง จริง ๆ ต้องเป็นแบบนั้นแหละ จริง ๆ เวลาเราเรียนหนังสือมาเนาะเขาก็ไม่ได้บอกกับเราว่าเธอเรียนหนังสือไปนะ แล้วก็พอตอนหลังเธอจะนำมาใช้ในการหาเลขจริงๆจริงๆจริงๆเนี่ยดร.แต๋วเพิ่งจะรู้คำที่ท่านสุนทรภู่พูดไว้นะว่ามีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจนะ เพราะว่าพอเรามีวิชาปุ๊บอันนี้เป็นวิชาของตัวเองเลยนะ มันสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเองเลยนะ เราไม่ต้องไปงอนง้อใครด้วยมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนอันนี้เป็นความรู้ติดตัวของดร.แต๋วเลยนะ ถึงแม้ว่าเจ้าแม่เจ้าพ่อดัง ๆ ที่จะให้เลขไว้นะดร.แต๋วก็ไม่ชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความรู้ติดตัวของเราไง